สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 แล้วนะคะ ที่มาอยู่ที่สถานที่รักษาตัวผู้ติดเชื้อโควิด เมื่อวานนี้เป็นวันที่ 4 คุณหมอก็บอกผลของเอ็กซเรย์นะคะว่า เกศวรามีเชื้อลงปอดเล็กน้อย แล้วก็ผลเอ็กซเรย์ของวันนี้ก็คือ เชื้อเริ่มจางลงนิดนึง แต่ว่าการหายใจก็ยังเหนื่อยแล้วก็หอบเป็นบางครั้งนะคะ ส่วนผลของ ลูกชายแล้วก็คุณสามีนั้นก็คือปอดปกติดีค่ะ แต่วันนี้ก็จะมีเรื่องเมาส์ให้ฟังว่า ทุกสถานที่ก็จะมีการ error เหมือนกัน อย่างที่นี่นะคะ ห้องนี้มีคนไข้3ท่าน แต่ว่า เขาก็มาส่งกับข้าวแค่2ชุด แต่ว่าห้องที่อยู่เนี้ยค่ะ ห้องแก้วปทุมนี้ก็คือ กินอะไรที่เป็นอาหารที่เจ้าหน้าที่เขาจัดมาให้อ่ะ ไม่ค่อยอร่อยอยู่แล้ว ก็จะสั่ง ไลน์แมนมาส่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า เมื่อมีการผิดพลาด เราก็คือแค่อยากจะ alert หรือว่า อยากให้รู้ว่าเขาจะมีการจัดการแก้ไขยังไง แล้วก็ สักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็เอามาเติมให้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะว่าการทำงานทุกที่ก็จะมีการ error แต่หลังจากที่มีการ error แล้วจะมีการแก้ไขยังไง ฝากบอกกับที่ทำงานทุกท่านนะคะว่าการทำงานเนี่ยมันก็มีการผิดพลาดได้ แล้วก็ เราจะแก้ไขยังไงต่อไปแค่นั้นเอง ส่วนที่นี่นะคะ ที่ประตูน้ำฝนตกเกือบทุกวันเลยที่มาอยู่ที่นี่ แล้วก็ ไม่มีแดดเลยค่ะ ยังไงก็ คุณหมอก็จะให้เก็บเวลา ให้ยาเพิ่ม ซึ่งคุณลูกชายกับคุณสามีนั้นก็คือ ไม่ต้องได้รับยาเพิ่มอะไรใช้ยาเดิม เสร็จแล้วก็รอดูต่อไปนะคะว่า เชื้อที่ลงปอดของเกศวรานี้จะใช้เวลารักษาแล้วก็ หาย ทัน 2 อาทิตย์ที่ปกติแล้วที่คนป่วยทั่วไปอะค่ะ เขาพักรักษาตัวหรือเปล่า เดี๋ยวเกศวราจะอัดคลิปมาฝากเรื่อยๆนะคะ บ๊ายบาย